รีโว่ก็มานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนของรีโว่นะครับ ตัวนี้ยังเป็นก้านเดิมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแค่ตัวยางก็พอนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีเหล็กอยู่2อันนะครับ เราก็เอายางใหม่มาเปลี่ยนได้เลยครับ เอาใส่เหล็กแล้วก็ตัดก็เผื่อไว้สัก5 มิลนะครับ อย่าตัดเสมอเหล็กนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ สำหรับของรีโว่เนี่ยเราใช้แค่กรรไกรอย่างเดียวก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับครีมก็เอาไว้แค่ดึงออกแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ใช้แค่กรรไกรไว้ตัดหรือจะใช้มีดก็ได้นะครับ ตัดยางที่มันเกินนะครับ ก็เพื่อนๆอยากจะรู้วิธีการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนของรุ่นไหนก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะได้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ